แก้วตูแก้วอร่อยเปล่าอร่อยเปล่า อร่อยไหมลูก แก้ว ดูดิ โอ๊ยอร่อยอร่อยอร่อยยืนยันยืนยันแก้วตัว love love อร่อย อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ นะ น้ำก๋วยเตี๋ยวเหลือน้องไม่ชอบกินน้ำน้องแต่ก็กินเกือบหมดเลยตั้งเยอะนะดูดิ พี่กันอร่อยไหมคะหนู อร่อยไหมคะเธอ เธอได้ยินไหมจ๊ะเธอได้ยินไหมจ๊ะเอาแค่หางคิ้วหางคิ้วเอ้ย <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมเธอเธอ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมจ๊ะ ยืนยันที่จ๊ะเธอไม่งั้นเขียวหวานไม่ทำนะ
อร่อยค่ะ
ฮะ
อร่อย ให้ไป20 ดาว
ให้กี่ดาวนะ20 ดาวแล้วปลาทูอะ
ฮะ
ปลาทูอะ
ยังไม่ได้กิน
ปลาทูจะทำไหมแกบอกเขียวหวานก่อนแล้วกัน โอเค